สัญญาแม่ที่สุดหนูไม่อยากให้แม่ด่าหนู
แม่ด่าหนูตรงไหนแม่บอกว่าไม่ให้หนูไปเล่นทรายบอกแล้วใช่ไหมว่าทรายมีพยาธิ
หนูรักแม่ที่สุดแล้วแม่ไม่เชื่อหนู
แม่ไม่เชื่อหนูตรงไหน
แม่จ๋าก็ไม่ฟังหนูด้วยที่หนูพูดอะไรอ่ะ
แม่ไม่ฟังยังไงแม่บอกหนูว่าห้ามเล่นทรายเพราะว่าในทรายมีพยาธิถูกไหม
ถ้าหนูรักแม่ที่สุดแต่ว่า
ค่ะแล้วทีนี้หนูคันแล้วหนูทำไง
แต่ว่าจะไม่รักแม่หนูจะรักแม่ที่สุดแล้วหนูจะไม่เล่นอีกแล้วค่ะ
เห็นไหมหนูพูดกับแม่อย่างนี้มากี่ครั้งแล้ว
นะคะนะคะ
ไม่ต้องขึ้นมานี่ทรายเต็มตัว
เออหนูอยากหนูอยากนอนอ่ะ
ไม่นอน
หนูอยากให้แม่กอดหนูอ่ะ
อืม
กอดหน่อยค่ะกอดหน่อย
มันควรไหมเนี่ยมันควรกอดไหมเนี่ย
แม่กอดกอด
หนังคันมากไหม
ไม่มากค่ะไม่เท่าไหร่ค่ะอันไม่เท่าไหร่
แหมแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรแสบ แสบเพราะอะไร
เออหนูรักแม่หนูไม่คันแล้วค่ะ หนูรักแม่หนู
ที่หลังจะฟังไหมว่าใครเขาเคยให้ไปเล่นน้ำกับทรายอย่างนั้นน่ะเราไปถูอย่างนั้นน่ะมันถูกไหมล่ะมันมีพยาธิอยู่ในทรายรู้ไหมเมื่อตอนกลางวันก็เหมือนกันเห็นไหมไปนั่งดินน่ะเห็นไหมเล่นน่ะเล่นได้แต่ต้องอาบน้ำแล้วดูอ่ะไปเล่นแล้วไปเกือกกันนะแม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ให้เล่น
ค่ะคุณแม่
เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสมมติมันเข้าไปอยู่ใน เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อเนี่ยมันฝังไปในเนื้อทำไงอ่ะเม็ดทรายอ่ะ
หนูรักแม่ค่ะหนูไม่อยากตาย
มันไม่ตายหรอกแต่ว่าต้องเชื่อถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวได้ตายแน่ๆถ้าหนูยังดื้ออย่างเงี้ย
หนูหนูเชื่อแม่ค่ะ
เชื่อจริงหรือเปล่า
ค่ะแม่พูดให้หนูฟังหน่อยนะคะ
อ้าว เข้าใจไหมที่หลังจะไม่ทำอีกแล้วนะ
หนูสัญญาแม่ค่ะ
หนูสัญญากี่รอบแล้วลูก
เออแล้วเดี๋ยวก็พอค่ะ
รอบเดียวก็พออะไรหนูสัญญาเป็นสิบรอบแล้วรู้ไหมว่าหนูจะไม่ดื้อแบบเนี้ย
หนูไม่สัญญาหนูว่า
สัญญา เงียบ
หนูสัญญาแม่แล้วแม่ต้องกอดหนู
เงียบก่อน อืม
หนูไม่อยากได้
หายคันหรือยัง
หายแล้วค่ะ
อืมแล้วมันแสบไหมล่ะ
หนูยังไม่ที่สุดค่ะ
หายแสบยังเนี่ย
หายแล้วค่ะ
โอ้ เราจะเชื่อแม่ไหมคราวนี้ น่ะแสบใช่ไหมล่ะ
หนูไม่อยากแล้ว
ไปหาหมอไหม
มันไม่ ไม่อยากค่ะ
ทำไมให้หมอดูไงเอายาเช็ดออก เนี่ยเล่นอะไรมีแต่ต้องไปหาหมอทั้งนั้นเลยแล้วก็กลัวหมอ
หมอเขาว่าหนูเจ็บ
หมอก็ไม่เห็นเคยทำหนูเจ็บสักทีเลย
แม่บอกเอาเข็มฉีดยาฉีดหนูเจ็บมากมาก หนูไม่อยากโดนเข็มฉีด
ฉีดตรงไหนหมอเข็มฉีดตรงไหน
ตูด
เจ็บมากเลยเหรอลูก
เออ
โอ
เออไม่หรอกจีหนู
้ งั้นถ้าหนูไม่อยากไปหาหมอหนูก็อย่าเล่นซนแบบเมื่อกี้
ฝากคุณแม่
ถ้าเล่นซนแบบเมื่อกี้นะแล้วทรายมันก็จะแบบไปฝังอยู่ในเนื้อน่ะ แล้วหนูก็คันเห็นไหมคันแล้วก็แสบ ถ้าแสบคราวนี้ต้องไปหาหมอให้หมอเอาน้ำยาล้างออก หมอก็จะเอาน้ำยาแสบๆราด
หนูหนูเอาหนูหนูเล่นครั้งเดียวก็พอค่ะคุณแม่
นี่นี่มันหลายครั้งแล้วนะคะลูก
หนูอยากให้แม่กับหนู
เงียบ